ผลจากการที่ผมสั่งซื้อเจ้าสินค้าตัวนี้นะครับ นี่คือตัวของกล่อง Android Miku KM2 นะครับที่มีเสียงยืนยันว่าคุณภาพนี่เหนือราคาจริงๆนะครับผมก็เลยสั่งซื้อมาเพื่อมาลองกับเจ้าตัว HDMI 7.1 Decode HDMI Decoder 7.1 ของผมนะครับว่าเขาจะสามารถปล่อยเสียงตัวของ lossless ออกมาได้ไหมทีนี้ก็มีคนเข้ามาเม้นท่านผู้ชมมีน้องคนเข้ามาเม้นว่ามันมีข้อเสียอย่างไอ้กล่องตัวนี้นะครับก็คือ มัน ไม่มี Dolby Vision ไม่รองรับตัวของ Dolby Vision นะครับแต่รองรับตัวของ HDR10+ ผมก็เฮ้ย ก็ ตกไปหน่อยนะครับก็ความรู้สึกที่ลิงโลดอยู่นะครับก็วูบไปหน่อยหนึ่งครับและแต่ผมก็เกิดความคิดว่าท่านผู้ชมอ่ะ แล้วตอนนี้อ่ะ ไอ้ HDR10+ เนี่ยมันมีคอนเทนต์อะไรมันมีหนังมันมีซีรีส์อะไรให้เราดูบ้างเพราะเท่าที่ผมรู้ เขาพันธมิตรเขาจะน้อยนะครับผมก็เลยก็ไปค้นข้อมูลนะครับพอค้นเสร็จผมก็เลยอ๋องั้นมาทำคลิปรู้รอบเกี่ยวกับ HDMI 10 แบบ 360 องศากันเลยดีกว่านะครับมารู้กันว่า เขาคืออะไรเกิดมาเพื่ออะไรมีจุดประสงค์อย่างไรและผลที่ได้เป็นอย่างไรบ้างในโลกทุกวันนี้สำหรับ HDR10+ ครู่เรามาเจอกันครับ ครับสวัสดีครับผม pek นครนะครับเจ้าของช่องนี้ pek นคร PEK โนหนูโคควายรอเรือนะครับรวมถึงเจ้าของเพจ pek นครคนรักหนังที่ชอบเล่นเครื่องเสียงนะครับ ก็เกี่ยวกับแวดวงเครื่องเสียง home theater เราก็มาเจอกันแทบจะทุกวันนะครับโดยเฉพาะในเพจนะครับแต่ถ้าเป็นคลิปในช่อง YouTube ก็ สม่ำเสมอ 2-3 วันคลิป 2-3 วันที่คลิปแล้วกันนะครับก็มาเข้าเรื่องเลยดีกว่าครับท่านผู้ชมเราอยากเรามาทำความเข้าใจก่อนว่า HDR10+ คืออะไรนะครับ HDR10+ นี่จะเป็น High Dynamic Range Video Technology คือเป็นเทคโนโลยีเกี่ยวกับวิดีโอในการเพิ่มระดับความ สว่างนะครับขอบเขตความสว่างนะครับให้มันสูงขึ้นนะครับโดยการเพิ่ม Dynamic Metadata to HDMI 10 นะครับหรือการเพิ่มตัวของ Dynamic Metadata เข้าไปในตัวของ HDR10 ที่เป็นมาตรฐาน ออกมาก่อนนะครับโดยเจ้าเทคโนโลยีตัวนี้นะครับเป็นการพัฒนานะครับและนำเสนอนะครับโดยความร่วมมือกันของสองค่ายใหญ่นะครับก็คือตัวของ SAMSUNG นะครับตัวของ SAMSUNG และก็ Amazon Video นะครับก็คือตัวของค่าย Amazon นะครับก็พัฒนาขึ้นมานะครับเป็น HDR10 ที่ปรับปรุงเพิ่ม Metadata ขึ้นไปนะครับและก็เขาใช้เทคโนโลยีแบบ 10 bit Color Depth นะครับ 10 bit Color Depth เพื่อมาต่อสู้นะครับมาเป็นคล้ายๆกับเป็นคู่แข่งกับตัวของ Dolby Vision นะครับซึ่งเป็น High Dynamic Range ของตัวค่าย Dolby เขานะครับที่ออกมาจริงๆ Dolby Vision เนี่ยออกมาก่อนนะครับออกมาก่อนแล้วก็ตัวของ ออกมาแล้วก็เหนือกว่า HDR10 ไปเลยนะครับทีนี้ทางค่าย HDR10 ก็เลยพัฒนาเป็น HDR10 Plus ขึ้นมาประกบนะครับ เพื่อมาเป็นคู่แข่งกันเนี่ยนะครับแล้วจุดประสงค์ของเขาเพื่ออะไรเป็นคู่แข่งแล้วนอกจากเป็นคู่แข่งแล้วเขา สิ่งที่แตกต่างนะครับสิ่งที่แตกต่างกับตัวของ Dolby Vision คือเขา เป็น free license ท่านผู้ชมเป็น free license ก็คือไม่เก็บนะครับไม่เก็บค่าใช้เทคโนโลยีนะครับทำให้สินค้าที่จะใช้ตัวของเทคโนโลยี HDR10 Plus เนี่ยจะมีราคาถูกนะครับเป็นสินค้าราคาถูกก็สามารถเอาเทคโนโลยีตัวนี้ไปใช้ได้นะครับ มันก็จะเป็นข้อดีข้อหนึ่งที่ทำให้ เหมือนจะเป็นจุดแข็งกันนะครับทีนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเพื่อแล้วนะครับมาเป็นคู่แข่งและเป็นให้ใช้ฟรีและสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มีการ ระบบอะไรก็ตามนะครับที่เกิดขึ้นมาถ้าจะได้รับความแพร่หลายนะครับได้รับความนิยมก็ต้องมีพันธมิตรเยอะๆนะครับซึ่ง ในอดีตนะครับในอดีตก็จะมีสตูดิโอหนังนะครับที่เข้าร่วมอยู่นะครับนี่ผมอ่านดูนะผมไม่แน่ใจว่าตัวของวิกิพีเดียนี้อัปเดตแค่ไหนนะครับเพราะ เขาบอกว่านะครับเขาบอกว่ามีค่ายหนังที่เข้าร่วมนะครับก็จะมีตัวของ 20th Century Fox นะครับมี 20th Century Fox มี Amazon Video มี Warner Bros นะครับและก็มีตัวของ Universal Picture นะครับพอผมมาค้นจากเว็บปัจจุบันของตัว HDR10 Plus นะครับตัวเว็บหลักของ HDR10 Plus ผมทำถ่ายคลิปนี้วันที่ 6 มกราคม 2565 หรือ 2022 นะครับท่านผู้ชมไปยังข้อมูลณวันนี้นะครับ เรามาดูตรงเว็บของ HDR10 Plus นะครับ Pro Partner Product นะครับ Partner Product ออก Partner Product เขานะครับที่ผมเห็นนั้นนะมันจะเป็นตัวของเกี่ยวกับฮาร์ดแวร์นะครับตัวหลักๆที่เราน่าจะได้ยินชื่อกันอยู่บ้างก็คือ Amlogic นะครับ Amlogic ก็เป็นตัวชิปที่กล่อง Android นิยมใช้นะครับกล่อง Android นิยมใช้แล้วก็มาตัวของ Qualcomm Realtek นะครับ Realtek แล้วก็ SAMSUNG แน่นอนครับเป็นผู้คิดค้นก็จะเป็นผู้ใช้งานอยู่นะครับ แล้วก็ อันอื่นก็ไม่ค่อยคุ้นนะครับคือพูดให้ฟังอย่างนี้ ตัวของนี่ Partner Product นะครับ ทีนี้ถ้ามาดู Certified Product นะครับก็คือตัวของทีวีนะครับเราหลักของเรานะครับอุปกรณ์หลักที่เราจะใช้ในตัวของแวดวงเครื่องเสียงคอมพิวเตอร์คือทีวีนะครับ ตัวของพูดอย่างนี้เลยนี่ที่ท่านเห็นอยู่นี้คือตัวของทีวี sony ของผมนะครับ ยี่ห้อ ที่เป็นแบรนด์ดังๆนะครับ ประกอบด้วย sony นะครับ lg นะครับ sony LG นี้นะครับตัวของทีวี2ยี่ห้อนี้นะครับจะรองรับแค่ Dolby Vision จะไม่รองรับตัวของ HDR10 Plus นะครับนี่คือยี่ห้อดังนะครับ ส่วน SAMSUNG ผู้นำตลาดทีวี จะเนื่องจากเป็นผู้คิดค้นตัวของ HDR10 Plus เขาจะเป็นผู้สนับสนุนหลักนะครับและเลือกที่จะไม่สนับสนุนตัวของ Dolby Vision นะครับไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนแปลงไหมในปี 2022 นี้นะครับ ของตัวของ SAMSUNG นะครับแต่ทีวี 2021 ลงไปนะครับตัวของ SAMSUNG นะครับจะไม่รองรับตัวของ Dolby Vision นะครับจนถึงปีไหนผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ทีวี ในอดีตของ SAMSUNG นะครับหลายรุ่นหลายปีที่จะไม่รองรับตัวของ Dolby Vision แต่รองรับแค่ HDR10 Plus ทีนี้ แล้วทีวีที่ท่านใช้อยู่ หรือที่ท่านจะซื้อใหม่ แล้วอยากได้ HDR10 Plus ท่านต้องซื้อยี่ห้ออะไรนี่คือสิ่งที่โผล่มานะครับท่านผู้ชมนี่คือข้อมูลนะครับณปัจจุบันอย่างที่ผมบอกนะครับมี่มีทีวีมี่ทีวีนะครับ Oppo TV Hisense TV นะครับ Panasonic SAMSUNG TCL toshiba ตระกูล Lexar นี่คือกลุ่มทีวีหรือรุ่นทีวีที่รองรับ HDR10 Plus มีสิ่งที่พิเศษหน่อยหนึ่งคือตัวของ ยี่ห้อจีนทั้งหลายนะครับถ้าที่ผมสังเกตส่วนใหญ่จะรองรับทั้ง Dolby Vision และ HDR10 Plus นะครับอย่างตัวลองท่านลองไปดูแล้วกันนะครับยี่ห้อจีนอย่างตัว Hisense ตัว TCL นะครับพวกนี้เขาจะรองรับทั้ง2ระบบนะครับ ขณะที่สินค้าญี่ปุ่นนะครับตัวของ Panasonic ก็จะรองรับทั้ง2ระบบนะครับ toshiba ผมไม่แน่ใจนะครับผมไม่แน่ใจแต่นี้ตรงนี้บอกว่ารองรับตัวของ HDR10 Plus ด้วยนะครับนี่คือกลุ่มของทีวีที่ ถ้าท่านจะซื้อแล้วท่านอยากใช้คุณสมบัติของ HDR10 Plus นะครับนี่คือกลุ่มทีวีที่รองรับ HDR10 Plus นะครับหลายอย่างที่บอก SAMSUNG รองรับ HDR10 Plus อย่างเดียวไม่รองรับตัวของ Dolby Vision นะครับมาที่ ตัวสำคัญนะครับตัวสำคัญก็คือ ปลายทางนะครับคือผลปัจจุบันตอนนี้ก็คือเขามีพันธมิตรกลุ่มของ อุปกรณ์แล้วแต่ท่านผู้ชมของ
ลืมพูดกลุ่มของ AVR นะครับ ยี่ห้อที่รองรับก็คือ Denon Marantz และ Yamaha
สำคัญที่สุดก็คืออะไรท่านผู้ชม คอนเทนต์ครับ แล้วเรามีทีวีที่มี HDR10+ แล้วเราจะใช้ดูอะไรใช้เล่นอะไรได้บ้างนะครับมาดูในกลุ่มของ Streaming Service นี่นะครับกลุ่มแรกเลยนะครับกลุ่มหลักเลยนะที่ผมเข้ามาดูข้อมูลก่อนนะครับ มีสตรีมมิ่งวิดีโออะไรบ้างที่รองรับ HDR10+ ครับประกอบด้วย Google Play Movie and TV ก็คือหนังที่ท่านโหลดมาจากตัวของ Google Play นะครับ Google Play จะมีรองรับตัวของ HDR10+ ตัวของบริการ Hulu นะครับในเมืองไทยให้บริการหรือเปล่าผมไม่แน่ใจผมไม่เคยเข้าไปแตะเลยนะครับบริการตัวนี้ นะครับและก็ Paramount Plus บ้านเรายังไม่มานะครับ Paramount Plus และตัวที่มาและก็ผมเป็นสมาชิกอยู่นะครับคือตัว Prime Video ซึ่งเป็นสตรีมมิ่งจากค่าย Amazon นะครับแน่นอนก็รองรับอยู่แล้วแล้วก็มา Rakuten ท่านผู้ชม Rakuten TV และตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งที่ท่านจะดูฟรีๆได้ก็คือตัวของ YouTube ท่านผู้ชม YouTube จะรองรับตัวของ HDR10+ ด้วยนะครับนี่คือกลุ่มของสตรีมมิ่งนะครับ ทีนี้ถ้ามาดูตัวของ Blu-ray View website please visit Blu-ray.com forum for an up-to-date list of HDR10 plus พวกลิงก์ไปที่ตัวของนี้นะครับ ตัวของแผ่นเขาบอกว่าให้ท่านนะครับ ให้ท่านไปตรวจสอบจากตัวของเว็บนะครับตัวของเว็บ เนี่ยผมลองตรวจ Fast and Furious แล้วกันนะครับ Fast and Furious เป็นภายใต้ค่าย Universal ถูกไหมครับนะครับนี่ครับ วิดีโอ codec เป็น HEVC H2.6.5 Upscale เป็น 4K 201 HDR รองรับ Dolby Vision รองรับ HDR นะครับรองรับ Dolby Vision และ HDR10+ นะครับอ้าวนี่นะครับถ้าท่านอยากรู้ว่าตัวของแผ่น Blu-ray นะครับหนัง Blu-ray เรื่องไหนนะครับที่รองรับท่านก็เข้ามาดูคุณสมบัตินี้นะครับแต่นี่เป็นแผ่นตัวของโซนหนึ่งนะครับก็เป็นแผ่นในอเมริกาก็นะครับแผ่นบ้านเราก็ลองดูในตัวของเว็บบูมแมลงแล้วกันนะครับว่าเขาให้ข้อมูลไว้อย่างไรนะครับก็เนี่ยครับก็รองรับตัวของ HDR ที่เป็น Dolby Vision ตัวเป็นที่เป็น HDR10+ ด้วยนะครับนี่คือการทดสอบนะครับนี่และ ตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งเกมแล้วกันผมดูให้หน่อยหนึ่งนะครับเกม เงียบครับ คลิกเกมแล้วเงียบครับ ท่านผู้ชมลองคลิกเองแล้วกันนะครับผมคลิกเกมแล้วเงียบก็แสดงว่าไม่มีเกมที่รองรับหรือเปล่านะครับอันนี้ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าไม่มีเกมที่รองรับหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นคลิกกลับมาที่ตัวของสตรีมมิ่งนะครับเพราะฉะนั้น นี่แหละครับถ้าท่านมีทีวีที่เขามีสเปคว่ารองรับตัวของ HDR10+ และท่านอยากใช้คุณสมบัติของเขานะครับในการ เปล่งแสงให้มัน เปล่งประกายนะครับให้มัน สว่างไสวนะครับเปล่งประกายสว่างไสวมากกว่าปกตินะครับในส่วนที่ เป็นแสงสีขาวแสงแดดอะไรแบบนี้นะครับที่เกี่ยวกับความสว่างนะครับ ก็ให้ท่านใช้บริการสตรีมมิ่งนะครับตัวที่ จะเป็นที่นิยมหน่อยหนึ่งนะครับก็จะเป็น Prime Video นะครับรวมถึงคนที่ โหลดหนังนะครับหรือว่าเช่าหนังดูหนังจากตัวของ Google Play นะครับส่วน หลักๆนะครับแอปหลักแอปดังแอปหลักอย่างตัวของ Netflix นะครับตัวของ Disney Plus Hotstar นะครับแล้ว ตัวของ HBO Go HBO Max นะครับรวมถึงตัวของ Apple TV Plus พวกนี้ ไม่อยู่ในกลุ่มนี้นะครับก็คือรองรับเฉพาะตัวของ Dolby Vision นะครับก็ นี้ครับก็มาเป็นข้อมูลให้กับท่านนะครับเพื่อใครอยากใช้ให้มันคุ้มค่านะครับอุตส่าห์มีทีวีที่มี HDR10 แล้วท่านก็ต้องจำเป็นต้องใช้สตรีมมิ่งหรือเช่าหนังอย่างที่ผมบอกไปนะครับครับก็คิดว่า คลิปนี้ข้อมูลวันนี้คงมีประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับรวมถึงทั้งคนที่ซื้อทีวีมาแล้วหรือกำลังจะซื้อทีวีนะครับนำไปช่วยตัดสินใจนะครับ ก็ สนใจที่จะติดตามกันอย่าลืมกด subscribe กันไว้ช่องนี้ pek นคร PK นนท์โกควายรอเรือนะครับรวมถึงเพจ pek นครคนรักหนังที่ชอบเล่นเครื่องเสียงนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมา จนถึงตอนนี้นะครับแล้วพบกันใหม่กับคลิปถัดๆไปสวัสดีครับ